สวัสดีครับเพื่อนๆ นายเหมรชวนหิว จะพาเพื่อนๆมา ทำแกงหน่อไม้ครับผม มาดูวัตถุดิบกันเลยครับผม อันนี้ เครื่องแกงมี ตะไคร้หอมแดงพริก ข่า แล้วก็จะดูผัก มีอะไรมั่ง หน่อไม้ บวบ อันนี้ใส่ เห็ดนางฟ้า มีผักใบแมงลักแล้วก็ <coughs> อันนี้คือชะอม ใส่ลูกโดดด้วย อันนี้ ข้าวเบือครับผม ตำ ถ้าอยากน้ำข้นก็ต้องใส่เยอะใส่ น้อยๆก็ได้ ตามที่เราชอบอยากข้นใส่เยอะ น้ำปลาร้า น้ำปลา อันนี้ครับผม ผงชูรส แล้วก็ ใบยานางที่เราคั้นไว้แล้ว เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ น้ำเริ่มเดือดแล้ว เรามาใส่ เครื่องแกงกันเลยครับตำแบบหยาบๆนี่เราผสมกับ ข้าวเบือ ใส่ลงไปเลยครับ ข้าวเบือเรา ต้องใส่ไปก่อน ถ้าอยากข้นมากก็ต้องเติมทีหลังอีก วันนี้มีพริก สี่เม็ด ใส่เกลือ ไปก่อน ใส่หน่อไม้ลงไป ใส่บวบไปเลยครับหน่อไม้เราต้มสุกแล้ว ใส่ลูกโดดครับ ใส่เห็ดลงไป ใส่น้ำปลาร้า นิดนึง น้ำปลาแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวชิมก่อน ผงนัว เริ่มแล้วครับ สวยงามแล้ว ลองชิมดูครับผม โอเค ใส่น้ำปลานิดนึงครับ กำลังดี น้ำยังไม่ข้นเท่าไหร่ครับ ใส่ข้าวเบือเพิ่มไปอีก พอแค่นี้แล้วครับไม่เอาข้นมาก ครับท้ายสุดก็ใส่ผัก ใส่ผัก มีชะอมกับ ใบแมงลัก ปิดไฟเสร็จแล้วครับ ได้เวลาแล้วครับ เป็นมื้อเที่ยงของเรา ก็ แกงหน่อไม้ มีน้องๆ เอาหน่อไม้มาฝากตอนเทศกาลปีใหม่ วันนี้เราก็ได้จัดเมนู แกงหน่อไม้ แกงสด ก็วันนี้ก็จะมีของฝากไปให้เพื่อนๆที่ทำงานก็คือแกงหน่อไม้ ให้ลองชิมฝีมือนายเหมรชวนหิวดู วันนี้ก็ได้เวลา กินอาหารเที่ยงแล้วครับ นายเหมรชวนหิว ก็ อยากจะบอกว่าเพื่อนๆท่านไหนที่ เห็นแล้วรู้สึกหิว ก็ลองไปทำตามครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ นายเหมรชวนหิวด้วยครับผม